ความรักไม่ใช่เรื่องที่จะดีลกันง่ายๆ แต่คุณสามารถที่จะตั้งรับกับมันได้ มาตั้งรับด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ ในเดือนกรกฎาคม 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ลัคนาธนูสามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เอาละค่ะ มาดูแนวโน้มกันนะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง Judgment เข้ามาเป็นตัวตนนะคะ Judgment เนี่ยคือไพ่พิพากษาค่ะ เป็นการสะสางก็ได้นะ หรือว่าเป็นการเปิดเผย หรือว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจก็ได้ แต่การตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของเราเลยนะ มันเป็นผลนะคะ หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วเนี่ย ชีวิตของเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยน ชีวิตความรักความสัมพันธ์เนาะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะคะ คุณได้ควีนดาบเข้ามาด้วย ควีนดาบก็แน่นอนว่าดาบตั้งตรงแบบนี้ มันคือการตัดสินใจจริงๆค่ะ แล้วเห็นความเด็ดขาดเข้ามาด้วยนะ ไพ่สรุปสุดท้ายก็คือคิงดาบ คิงดาบก็ตอกย้ำเหลือเกินว่าการตัดสินใจในครั้งนี้สำคัญมากๆ มันเป็นผลอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ มันเป็นผลมันจะเป็นจุดเปลี่ยนให้เราก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากำลังจะสะสางหรือว่าเรากำลังจะตัดสินใจเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราก่อนหน้านี้ เป็นการกระทำของเราและคู่ของเรา ว่ามันมีความสุขหรือเปล่าล่ะก่อนหน้านี้ ถ้ามีความสุขดีทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่พัฒนามากขึ้น แต่ขอพูดประเด็นนี้ก่อนนะคะ เจอ3ดาบเข้ามาเนาะ ถ้าเกิดว่าการสะสมของเราก่อนหน้านี้เป็นการกระทำนั่นแหละค่ะ ทั้งคู่เลย ตัวเราด้วยก็ได้ คู่ของเราด้วยก็ได้ ถ้ามันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่ารักกันสักเท่าไหร่ 3ดาบนะ มันเห็นความเครียด มันเห็นความเสียใจเข้ามา ปักเข้าไปในหัวใจแบบนี้ค่ะ แล้วมันสะสมมานานเนิ่นเหลือเกิน เมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มีความเข้มแข็ง หรือว่าเรายังไม่ได้มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจเลือกเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสนะ มีโอกาสเหลือเกิน คู่กันกับ Lovers นะคะ อาจจะเป็นเพราะ มีประเด็นเรื่องของมือที่3ด้วยหรือเปล่าล่ะ มันมีทางเลือกเข้ามาเลือกไม่ได้ไง พอมันเลือกไม่ได้มันก็เจ็บ พอเจ็บแล้วมันสะสมมานานเนิ่นเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะตัดสินใจแล้ว ควีนเหรียญเข้ามาอยู่บนหัวนี้นะคะ คุณตัดสินใจเพื่อให้ตัวเองมันมีความมั่นคงมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นก็ได้10ไม้เข้ามาอยู่ข้างๆเลย เหนื่อยค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เนาะ เหนื่อย พอเหนื่อยมากๆเนี่ย เราไม่อยากจะแบกรับภาระแล้ว10ไม้เนี่ยมันเต็มแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้วจริงๆ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะรวบตึงละ รวบตึงแล้วก็หาวิธีการหาทางออก ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วล่ะ ถ้าไม่ไหวคุณไปแน่ 8ไม้นะคะ 8ไม้นี่ไม่ได้ไปธรรมดานะ ไปอย่างเร็วเลยนะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะคะ ไปอย่างเร็วไม่สนแล้วจริงๆ คุณเอาหัวใจของคุณเป็นที่ตั้งละ อันนี้ในกรณีที่ก่อนหน้านี้สะสมความไม่ค่อยน่ารักหรือว่าความทุกข์ความ เจ็บช้ำน้ำใจกันมาก่อนนะ แต่ก็ยังมีอีกในกรณีหนึ่งนะ เพราะว่าไพ่ภาพรวมเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันสวยมากๆนะคะ มันมีโอกาสเช่นเดียวกันแหละว่าก่อนหน้านี้สะสมกันมาดูแลกันมา มีโอเคมันมีปัญหากันบ้างแหละเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ค่ะ แต่คุณก็สามารถที่จะประคับประคองกันมาได้ มีความซื่อสัตย์กันดีมาก ควีนดาบเข้ามามีความจริงใจ มีความมุ่งมั่นที่จะประคับประคองชีวิตให้มันตลอดรอดฝั่ง แล้วก่อนหน้านี้อย่างที่ว่าไปสะสมแต่เรื่องดีๆเข้ามา ในเดือนนี้ค่ะ ตัวเราเนี่ยตัวคุณเนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละ คนนี้จริงๆแหละที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตฉัน คุณจะชัดเจนมาก คุณจะเคลียร์ที่สุด แล้วมันเห็นการพัฒนาค่ะ การพัฒนาต่อยอดไปให้มันมากขึ้น เพราะเรารู้สึกปลอดภัย ปลอดภัยกับคนคนนี้แหละ นี่ คิงดาบ ไม่ใช่สิ อันนี้ควีนดาบ คิงดาบเข้ามา ทั้งคิงแล้วก็ทั้งควีนนะคะ ต่างฝ่ายต่างถือดาบเข้ามาเนี่ย จริงจังค่ะ จริงจังกับทั้งคู่เลย ความรู้สึกจริงจัง จริงจังที่จะไปต่อ 10ไม้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเหน็ดเหนื่อยกันไปบ้างเนาะ แต่มีทิศทางที่ชัดเจนละ 10ไม้เนี่ยเขาแบกกลับบ้าน นั่นหมายความว่าคุณตั้งธงละว่าคนนี้แหละที่จะ อยากจะใช้ชีวิตด้วยกัน บางคนถึงขั้นที่จะประกาศแต่งงานหรือเปล่าคะ คือมันเห็นความมั่นคงกันสักขนาดนี้เลยนะ ประกาศแต่งงานก็ได้นะ นี่ lovers เข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ มันเหมือนกับว่ามันอิ่มเอมมากๆแล้ว เราอยากจะเปิดเผยและว่าเนี่ยคนเนี้ยคือคนที่ฉันจะแต่งงานด้วย แต่จะได้แต่งหรือเปล่านะ เวลานี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ปัจจัยภายนอกด้วยเนาะ แต่เอาเป็นว่ามันเห็นว่าคุณมั่นคงอะคุณเริ่มมีความมั่นคงกับคนคนนี้ อยากจะซื้อบ้านด้วยกัน อยากจะสร้างความมั่นคงให้มันเพิ่มมากขึ้น เห็นดีด้วยนะคะ เห็นดีด้วยเลย ในเดือนนี้ คุณจะ คุณจะตัดสินใจอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ สวยเลย สวยเลยนะ ไม่เสีย แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของทั้งคู่อย่างที่ว่าไปนะคะ มีอีกประเด็นหนึ่ง คนที่เพิ่งรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ เพิ่งคุยกัน นี่ Magician เข้ามา Magician คือการได้เริ่มต้นค่ะ คือการศึกษากันก็ได้ การพูดคุยกันก็ได้ การเริ่มที่จะเปิดใจให้กันและกัน ก่อนหน้านี้อาจจะยังมีความลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ คนนี้เขาจะโอเคกับเราหรือเปล่า ยังไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น เอางี้ดีกว่า ไม่ค่อยเชื่อมั่นกับคนที่เราคุยด้วย แต่การกระทำของเขา กำลังจะพิสูจน์ตัวเองว่า เขาคู่ควรกับเราหรือเปล่า หรือว่าการกระทำของเราก็ได้ เขาอาจจะเป็นในกรณีกลับกันได้นะคะว่า ตัวเราเนี่ยจะเป็นคนที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะเปิดเผยอยากจะคบกับคนนี้ดีหรือเปล่า หรือว่าเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่จะตัดสินใจเหมือนกัน เขากำลังดูเราอยู่นั่นแหละ ว่าเราจะไปต่อในทิศทางไหน มันจะมีความมั่นคงใน สถานภาพความรักมากขึ้นหรือเปล่า ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะตกลงปลงใจกันเลยนะคะ ตกลงปลงใจว่าคนนี้แหละ คือคนที่ฉันจะคบ อาจจะเป็นช่วงที่เปิดตัวก็ได้ <laughs> จะเปิดตัวก็ได้ มันคือการป่าวประกาศได้นะคะ Judgment นะ คือการป่าวประกาศ การแจ้งให้ทราบ ให้เพื่อนรู้และ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลงในโลกโซเชียลแล้วนะว่าเราไม่โสดแล้วนะ เราตกลงปรงใจที่จะคบกับคนนี้แล้วนะ เพราะที่ผ่านมาดูแล้วเข้าท่าดี <laughs> เข้าท่าดี อยากจะบอกอะไรให้นะคะ คุณธนูจ๋าในเดือนนี้เนี่ย ถ้าคุณตกลงปรงใจกับใคร สมมติว่าดูกันมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย คนเนี้ยเขาคู่ควรกับคุณมากนะ เขาคู่ควรมากๆเลย เขามีความจริงจังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้น 8 ไม้อย่างที่ว่าไป การพัฒนาไปเพื่อความมั่นคงค่ะ 2 เหรียญแน่นอนว่ามันอาจจะมีบางจิตใจของเราหรือว่าของเขาอะ ยังคงจะต้อง ประคับประคองกันไป หรือมันมีบางเรื่องที่ยังจะต้องปรับนิสัยก็ได้ ปรับทัศนคติก็ได้ แต่ไม่ได้เสียหายค่ะ ค่อยๆหาตรงกลางกันไป ค่อยๆดูกันไป เห็นการพัฒนาค่ะ เห็นการ คำว่ามันมีความมั่นคงมากขึ้น คนนี้คู่ควรกับคุณนะ มันเหมือนกับว่ามันถึงเวลา Judgment นี่คือการถึงเวลานะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรนั่นแหละ สวยงามนะในเดือนนี้นะคะ คุณก็ตัดสินใจละว่า เอาละคนนี้ <laughs> คนนี้แหละที่ฉันจะป่าวประกาศให้โลกรู้นะคะ ต่อมาคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดในเดือนนี้นะคะ มันถึงเวลาน่ะ มันเห็นว่ามันถึงเวลาที่จะมีใครเข้ามาหาคุณ Lovers นะคะ เป็นทางเลือกนะ เห็นเป็นทางเลือกนั่นหมายความว่าไม่ได้เข้ามาแค่1อัตรา อาจจะเข้ามาหลายๆอัตราก็ได้2เหรียญ กำลังชั่งน้ำหนักอยู่เลยว่า เอ๊ะ คนนี้โอเคไหม คนนี้ เข้าท่าหรือเปล่า ให้ใช้ใจนะคะ ให้ใช้ใจดูสิว่าเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกปลอดภัย ลึกๆอะทุกคนจะมีเซนส์หมดนั่นแหละค่ะ ว่าเราอยู่ใกล้ใคร มันมีความมั่นคงในข้างในของเรามันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ใคร แล้ว ไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ หรือว่ามันมีความปลอดภัย ให้เลือกคนนั้น คุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่คุณคู่ควรนะ ในเดือนนี้นะคะ ธาตุดินก็ได้นะ ธาตุดินนะคะLovers เนี่ยจะเป็นธาตุลม ธาตุลมก็ได้เช่นกัน ธาตุดินก็ได้ ธาตุลมก็ได้ แต่มองว่าธาตุลมเนี่ยจะมีภาษีมากกว่า เพราะว่าไพ่ใบสรุปคือ King ดาบ แล้วก็มี Queen ดาบเข้ามา ธาตุลมนะคะจะเป็นคนที่ ราชการก็ได้นะ ราชการก็ได้ คน มียศมีตำแหน่ง หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เช่นกัน ลองค่อยๆพิจารณาดูนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวติดนิดๆหน่อยๆ อันนี้จะเป็นส่วนน้อยซะมากกว่า ส่วนน้อยว่าเราจะตัดสินใจเด็ดขาดว่า ฉันจะไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย มันมีค่ะ แต่มันเป็นส่วนน้อย แต่มองว่าในส่วนที่เห็นการพัฒนาไปอย่างดี มีความมั่นคงอะไรมากขึ้น มันมีส่วนมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณธนูเนี่ย โดยส่วนใหญ่ จะเป็นการตัดสินใจที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความรัก แล้วก็บางท่านนะ การพัฒนาแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะมีลูกก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าการมีลูกมันทำให้ครอบครัวมันเติมเต็ม มันมีความมั่นคงมากขึ้น ก็สามารถทำได้ ต่างฝ่ายต่างคุยกัน แล้วก็หาทิศทางกันเนี่ย แล้วก็ การหาทิศทางเป็นไปในทิศทางที่ เดียวกันน่ะ เห็นความสุขเข้ามานะ คุณธนูจ๋าในเดือนนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราสะสมมาล้วนๆเลย ถ้าสะสมมาดีทุกอย่างมันจะตอบกลับมาหาคุณอย่างทวีคูณแน่ๆเลยนะ ก็มีประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาจริงๆนะคะมนุษย์นะ ถ้าเราตั้งใจที่จะมองใครสักคนหนึ่งจริงๆนะ อยากทราบว่าเขาเป็นมี character แบบไหนเขาคู่ควรที่จะเป็นแฟนเราหรือเปล่า ถ้าเปิดใจมองกันจริงๆมันเห็นนะคะ มันเห็นจริงๆว่าเขากับเราเนี่ยคู่ควรจะคบกันได้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสถานะทางสังคม หรือว่าการศึกษาหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าตั้งใจมองมันเห็นค่ะแต่คนส่วนใหญ่ที่เลือกพลาด ก็คือว่าเห็นแหละแต่ว่าเราตามใจกิเลส เราเลือกที่มันถูกใจ <laughs> เราเลือกที่มันถูกใจมากกว่าถูกต้องเท่านั้นเองค่ะแต่ในเดือนนี้เห็นว่าคุณจะเลือกจากความถูกต้องนะมันสวยนะมันสวยมันเห็นการพัฒนาไปได้อย่างสวยงามมากเลยนะคะมีประมาณนี้เนาะคุณธนูจ๋า ก็รักตัวเองค่ะย้ำกันทุกๆคลิปเลยรักตัวเองเมตตากับตัวเองอิ่มเต็มเมื่อไหร่ก็จะเป็นการดึงดูดคนที่เราคู่ควร ได้ ก็เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นนะคะเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เป็นคนอิ่มเต็มในเรื่องของความรักก็จะไปดึงดูดเรื่องนั้นๆเข้ามาเนาะหวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงเนาะก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะดูแลตัวเองทุกๆท่านเลยเนาะสวัสดีค่ะ